คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับพูดคุยกับไผ่ลิกและสิระเจนจาคะครับที่เป็นสองคนซึ่งถูกโยงกรณีการจับกุมดำเนินคดีนายสามารถเจนชัยจิตรวนิชโดยเชื่อกันว่ามีใบสั่งจากไผ่ลิกสั่งไม่ให้ประกันตัวนายสามารถซึ่งทางไผ่ลิกบอกว่าตนเป็นสสทำแบบนั้นมันไม่ได้มันผิดกฎหมายถ้าเขามีหลักฐานว่าตนไปยุ่มย่ามกับข้าราชการกลั่นแกล้งไม่ให้เขาได้รับการประกันตัวก็เอามาดำเนินคดีกับตนได้เลยไผ่ลิกยืนยันนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายสามารถไม่ได้เป็นเรื่องการกลั่นแกล้งทางการเมืองจุดเริ่มต้นทั้งหมดมันเป็นเพราะคลิปเสียงระหว่างเขากับบอสพอลคำถามคือวันนี้ทำไมทนายความของบอสพอลถึงออกมาปกป้องออกมาย้ำว่าไม่เอาผิดกันก็เพราะว่าณเวลานั้นคุณสามารถเป็นข้าราชการการเมืองไม่สามารถรับทรัพย์สินใดได้ที่เกินกว่า สามพัน บาทจากใครได้เลยเรื่องคลิปเสียงที่ปล่อยออกมาตอนเริ่มแรกเราพิจารณาดูก็พอจะเชื่อได้ว่าดิไอคอนเป็นฝ่ายปล่อยคลิปแต่พอปล่อยออกมาแล้วมันควบคุมไม่ได้ก็เลยต้องมาไล่แก้กันสำหรับตัวนายสามารถไผ่ลิกยอมรับว่าตนก็มีเรื่องขัดแย้งกับเขาจริงแต่มันไม่ใช่การขัดแย้งส่วนตัวเป็นเรื่องของการรับเรื่องราวร้องเรียนจากคนนั้นคนนี้กล่าวหาคุณสามารถเรียกรับเงินเราก็ไม่ได้ไปฟันว่าเขาถูกหรือผิดเรียกรับจริงหรือไม่แต่ณวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็อาจแสดงให้เห็นว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเป็นยังไงวันนี้ได้ฝาก ดี เอส ไอ ให้ไปตรวจบ้านของคุณสามารถด้วยบ้านราคา สี่สิบ กว่าล้านเขาซื้อยังไงเงินสดไหมหรือผ่อนถ้าผ่อนเอาเงินที่ไหนผ่อนแล้วตนยังมีผู้เสียหายที่จังหวัดกำแพงเพชรอีกหลายคนที่มาร้องเรียนถึงพฤติกรรมนายสามารถเต็มไปหมดขณะที่นายสิระเจนจาคะครับก็พูดเสริมอีกว่าช่วงที่เขามีตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เต็มหน้าห้องเขาเลยที่มาเฝ้าหน้าห้องมาทำงานให้เขาแล้วมีบางคนเนี่ยเติบโตในหน้าที่การงานแซงหน้าเพื่อนก็น่าสนใจว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับคุณสามารถก็ต้องถามว่ามีบางคนที่เคยทำงานกับคุณสามารถมีเอี่ยวกับชุดจับกุมหรือทำคดีด้วยหรือไม่อันนี้ทางนายสิระก็ได้ฝากทางอธิบดี ดี เอส ไอ ไปแล้วถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเช็คบิลแก้แค้นหรือไม่ไผ่ลิกบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณสามารถจะโทษใครได้ก็ต้องไปโทษบอสพอลพวกตนแค่ตามน้ำเฉยๆถามว่าเป็นการซ้ำไหมก็คือซ้ำแน่นอนยอมรับว่ามีอะไรในใจอยู่แล้วแต่การซ้ำที่ว่าก็ทำไปเพื่อความถูกต้องทั้งนั้นซึ่งการพูดของไผ่ลิกประโยคนี้ก็ทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับขำตัวโยกเลยทีเดียวไผ่ลิกบอกอีกว่าณเวลานี้ทราบว่าล่าสุดคุณสามารถป่วยต้องหามส่งโรงพยาบาลก็ต้องไปตามดูอีกว่าป่วยจริงไหมป่วยเพราะอะไรสิ่งหนึ่งที่พอจะพูดได้ก็คือคุณสามารถเนี่ยเขามีเส้นมีสาย connection ที่แข็งแรงดูง่ายๆอย่างวันที่ ดี เอส ไอ เข้าไปจับกุมทำไมเขาถึงรู้ตัวก่อนว่าเจ้าหน้าที่จะมารีบร้อนออกจากบ้านไป แอร์ก็ไม่ปิดเสื้อก็ถอดทิ้งไว้น่าจะมีใครกระซิบบอกเขาก่อนหรือไม่ส่วนประเด็นที่คุณสามารถอ้างไปต่างๆนานาว่าตัวเองเนี่ยจะบินไปทำบุญไปโดยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนหมายจับมันพิสูจน์ไม่ยากไปดูตั๋วเครื่องบินเวลาจองไฟก็รู้แล้วว่าเขาจงใจหนีหรือยังไงกันแน่ส่วนที่เขาตะโกนบอกสื่อตอนที่ถูกจับจะส่งตัวขึ้นศาลผมอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้มันเป็นการส่งสัญญาณถึงใครบางคนว่าเขาอยากจะพูดแล้วนะอยากจะสาวไปถึงใครแล้วนะซึ่งถ้าตนคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเขาก็คงกระทืบเขาก่อนเพราะมันเป็นการส่งสัญญาณขู่จะแฉนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของเอกสารสัญญาที่แม่ของนายสามารถระบุว่ามีเอกสารที่บอสพอลเซ็นยืนยันว่าได้รับเงินที่แม่ของนายสามารถขอยืมไปได้คืนทุกบาททุกสตางค์แล้วปรากฏว่าอธิบดี ดี เอส ไอ ออกมาบอกแล้วว่าเอกสารฉบับนี้เพิ่งทำเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งบอสพอลอยู่ในเรือนจำมีทนายความคนหนึ่งนำเอกสารเข้าไปให้เซ็นในประเด็นนี้ไผ่ชี้ว่ามันแปลกมากเพราะคนยืมเงินคืนเงินกันเนี่ยมันไม่น่าจะมีใครทำเอกสารสัญญาระบุรายละเอียดทุกอย่างว่าใครยืมใครยืมเงินไปทำอะไรเอาไปทำบุญได้คืนทุกบาทแล้วเซ็นลงนามอะไรแบบนี้ยิ่งยืมไปตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วมาเซ็นอะไรวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกเจ็ด ขณะที่แม่น้อยเองนะครับแม่ของนายสามารถก็มีการโฟนอินเข้ามาในรายการครับโดยมีการยืนยันว่าเอกสารที่บอสพอลเซ็นที่ว่านี้เป็นเอกสารจริงที่บอสพอลเซ็นให้จริงหลังจากเข้าเรือนจำไปแล้วจริงๆซึ่งเอกสารได้มอบให้ ดี เอส ไอ ไปแล้วซึ่งยอมรับว่าเพิ่งจะทำเอกสารเมื่อไม่นานมานี้เพราะกลัวว่าจะมีการเอาผิดในเรื่องนี้จึงต้องให้บอสพอลเขาเซ็นเพื่อเอาไว้ป้องกันไว้ล่วงหน้าขณะที่ไผ่ลิกและสิระได้บอกกันไม่น้อยว่าเรื่องนี้เห็นใจคุณแม่จริงๆเชื่อว่าที่คุณแม่ออกมาพูดเนี่ยหลายเรื่องเพราะว่าแม่รักลูกและยืนยันกับคุณแม่ว่าเราไม่ได้มากลั่นแกล้งหรือซ้ำเติมลูกคุณแม่ที่คุณแม่บอกว่าสามารถเนี่ยเขาไปเหยียบเท้าใครหรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องนั้นแน่นอนแต่สิ่งอยากเตือนคือคุณแม่เนี่ยออกมาพูดในสื่อมากขึ้นมันยิ่งมัดตัวลูกชายแม่เองควรต้องมีทนายความส่วนตัวที่คอยดูแลเฉพาะตัวคุณแม่เท่านั้นไม่ควรไปใช้ทนายความร่วมกับผู้ต้องหาคนอื่นๆ